สวัสดีครับตอนนี้รายการ VR ซุยผมได้ให้การสัมภาษณ์กับคุณต๊องที่ยอดเยี่ยมไปเลย เขามาในรายการผมในวันนี้ ผมรู้สึกดีมากเลยทีเดียว เขาเป็นคนที่เข้มแข็งสู้เพื่องานที่ยิ่งใหญ่แบกของ 3-4 ตันทุกวันมาเรียนสาย รู้สึกยังไงบ้างครับคุณต๊อง <laughs> ผมว่ามัน ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ทำแบบนี้ทุกวันในการทำงาน ผมเหนื่อยมาผมก็ชักว่าวต่อตอนกลางคืน <laughs> พระเจ้านี่คุณชักว่าวแล้วเนี่ยโอ้ยไม่นึกว่าคุณจะทำได้ขนาดนั้นเนี่ยได้ข่าวมาว่าคุณชักตรงริมหน้าต่าง พระเจ้ามันเยี่ยมไปเลย แล้วมันหล่นใส่หัวชาวบ้าน มันรู้สึกยังไงมั่งครับ ที่คุณชักว่าวข้างหน้าต่างเนี่ย มันเยี่ยมไหม คุณรู้สึกแบบไหนหรือคิดยังไงอ่ะโอ้ <laughs> ผมว่าผมก็มีอารมณ์ตรงขอบหน้าต่างเวลาที่ผมได้ใช่ ผมเห็นขอบหน้าโอ้พระเจ้าเนี่ย คุณทำได้ยังไงเนี่ย ไม่สงสารชาวบ้านเลยเนี่ย ตกใส่หัวเขาเนี่ยศีรษะเขาบางทีกรรมกรไม่ได้อาบน้ำเนี่ยเขาต้องอยู่กับน้ำของคุณไปหลายวันเลยทีเดียว มันทำได้ยังไงเนี่ยไอ้หน้าประจวด <laughs> ผมชอบเวลาที่คุณชมผมว่าหน้าประจวด